ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะจะอธิบายแบบเปิดแบบเป็น real time เลยนะครับ ว่าเอาคู่ไหนเราจะเอาเอายังไงมานะนะ E U R C H F นะ เราเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะอ่าตอนนี้เห็นมันเกิดการที่ว่าจะเปลี่ยนเทรนนะใช่ปะคะนะ ฉะนั้นจุดที่ทุกคนจะมาคำนวณจุดแรก แบบเน้นๆเลยก็คือตัวนี้นะคะนะ sell ที่พุ่งขึ้นไปตรงนี้คือเอามาคำนวณก่อนเลย กับจุดสุดท้ายที่มันทิ้งตัวนะครับนะก่อนทิ้งตัวก็คือตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับไม่ต้องไปสนแท่งเทียนว่าจะเป็นสีอะไรนะครับนะไม่ต้องไปสน อันนี้ กับตรงนี้ ครับขึ้นอยู่ว่าเราเปิดกราฟมาเรามาเจอรูปแบบกราฟรูปแบบของอรุณเป็นรูปแบบไหนนะ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับ E U R C H F แล้วก็ไปดูคู่ต่อไปต่อนะนะ อ่าก็ผมไล่ทีให้ทีละคู่นะครับนะคู่นี้ถ้า run bot ให้ใส่ slash ด้วยนะครับนะให้ใส่ slash ด้วย ตอนนี้คู่นี้มันยังคงไม่สำเร็จนะครับนะยังไม่คงไม่สำเร็จเลยนะครับสำหรับตรงนี้แต่ว่าเราเอาจุดนี้มาคำนวณได้นะนะ ตำแหน่งนี้คำนวณได้เพื่อจะ run หาค่าได้นะครับนะ นะครับ หาตัวที่สำเร็จก่อนหน้ามาคำนวณนะครับ อ่าแล้วครับไปทีละคู่ เอ ยู ฮะดู เอ ยู ฮะนะ อ่าตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยนะครับคู่นี้ไปสำเร็จเรียบร้อยละปุ๊บ จุดที่มันเริ่มต้นไอเนี้ยมันไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยนะครับทุกคนนะ ตำแหน่งนี้ไม่ถึงคู่ที่ไอตัวที่ถึงหนึ่งร้อยคือตัวนี้นะครับก็เอาตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้ ที่มันพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยนะครับนะสิบหกสามศูนย์นะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับคือสิบหกสี่สองครับเอาไปคำนวณนะครับนะ เอาไปดูต่อนะครับไปดูต่อ นะครับ ก็อ่า ยู เอส ดี พี แอล เอ็น นะครับนะ มาดูก่อนนะครับนะอ่าตัวนี้ยังไม่สำเร็จนะครับนะแต่ตัวที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้ตัวฝั่งแดงเนี่ยนะ ปุ๊บอ่าขึ้น sell sell นะฮะนะตำแหน่งนี้นะฮะนะก็คือสิบหกหนึ่งเจ็ดจนถึงตัวสุดท้ายตำแหน่งนี้นะ ก็คือสิบหกสามเก้าครับเอามาคำนวณนะครับนะ ไปต่อนะครับไปต่อ ยู เอส ดี ที อาร์ วาย ฮะนะ อ่ะตัวนี้ยังคงไม่สำเร็จนะครับนะแต่มันมีการพักตัวลงตำแหน่งไปด้านล่างแล้วปุ๊บถามว่า ตำแหน่งเนี้ยจะมาคำนวณได้ไหมได้นะครับนะไม่ใช่ไม่ได้นะครับตอนนี้คือสิบหกสามหกนะครับ ผมยกตัวอย่างนะสิบหกสามหกนะอ่าไม่ใช่ตัวอย่างคือจะทดลองเอาตำแหน่งนี้มาคำนวณให้ดูนะครับ สิบหกสามหกแล้วก็จนถึงตำแหน่งนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นจำอ่าสิบหกห้าหนึ่งนะครับ ก็ได้ค่าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนะได้ค่าที่เจ็ดสิบเอ็ด เรามาดูว่าหลังจากตรงนี้นะครับนะก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะให้มันขึ้นไปถึงนะครับนะเจ็ดสิบเอ็ดแต่เราเช็คประวัติดูก่อนว่าเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยมันมีมันมีความเป็นไปได้ไหมก็เห็นชัดเจนนะครับนะด้านนี้ฮะเจ็ดสิบเอ็ดนะ นะครับเช็คดูว่าก่อนละก่อนหน้านะเจ็ดสิบเอ็ดเคยทำกำไรได้ไหมก็ชัดเจนนะครับรอให้มันขึ้นไปแล้วก็ เราก็ไป run bot ได้นะครับนะย้ำนะครับจะปล่อยบอทก็ต่อเมื่อมัน ขึ้นไปอยู่กลางเส้นนะครับนะ เจ พี เอา ยู เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ เอ็น นะนะ อ่านะครับนะ ตำแหน่งนี้นะครับนะ เรามองดูกราฟดูทรงดูเทรนนะครับนะความเป็นไปได้ที่สุดในการที่จะมาคำนวณนะครับ ก็เอาตัวสำเร็จจุดนี้ก็ได้นะฮะนะที่สำเร็จจริงๆก็คือ สิบหกสี่สอง นะฮะนะแต่ระยะเวลามันนิดเดียวนะครับนะก็คือ สิบหกสี่สอง จนถึง สิบหก สี่สี่ คำนวณได้นะครับ ก็ได้ที่แปดสิบห้ามาดูว่าหลังจากตัวนี้แปดสิบห้าเป็นยังไงฮะนะ หลังจากตัวนี้นะครับแปดสิบห้าอ่ายังอยู่นะยังอยู่เห็นไหมปรากฏว่าแปดสิบห้าเนี่ยยังคงไม่ได้กินกำไรเลย ใช่ไหมครับกำไรยังไม่ได้เลยแต่เราย้อนไปดูว่าปุ๊บก่อนหน้าเนี่ยถ้าเอาตรงบายนี้มานะครับนะได้ไหมได้นะครับนะ สิบหกสามสามนะครับสิบหกสี่ศูนย์นะครับ ปรากฏว่าได้ ห้าสิบเหมือนเดิมเออห้าสิบนะครับนะขอโทษนะครับ ในตำแหน่งของ buy ตรงนี้นะครับห้าสิบนะ ห้าสิบปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ sell ก็คือ sell เห็นไหมครับความชัดเจนนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะมาในช่วงไหนถ้าคุณมาในช่วงนี้ใช่ไหมครับมาในช่วงนี้คุณก็ต้องเอา ตรงช่วงนี้มาคำนวณคุณก็ได้ค่าห้าสิบเห็นไหมแต่ตอนนี้ค่าห้าสิบถามว่าได้ไหมได้ buy ก็ยังคงไม่ได้กินกำไรเลยนะครับนะ นะครับห้าสิบก็ยังไม่ได้แล้วก็แปดสิบห้าเมื่อกี้ที่คำนวณก็ยังไม่ได้ทำกำไรเลยคุณก็สามารถรันได้สองค่านะนะ จุดนี้เหมือนกันนะครับนะไม่ควรที่จะมาคำนวณเพราะว่าเห็นไหมครับทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยอยู่ข้างบนหมดเลย ควรหลบนะไปเอาคู่อื่นไปดูคู่อื่นต่อนะนะ อ่า ซี เอ ดี เจ พี วาย นะครับนะ อ่านะครับ ตัวที่จบแบบสวยๆจริงๆนะครับนะก็คือแท่งนี้นะครับ เห็นความชัดเจนก็คือหนึ่งการทิ้งตัวเป็นฝั่ง sell นะครับนะ นะครับตำแหน่งนี้ก็ได้หรือใครจะเอาตำแหน่งจุดนี้ก็ได้นะที่เริ่มต้นจริงๆคือ sell นะครับก็คือ สิบหกหนึ่งเก้า สิบหกหนึ่งเก้า นะครับมาจนถึง สิบหกสี่สาม นะครับเดี๋ยวผมกดคำนวณครับ ปรากฏได้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับได้เจ็ดสิบเอ็ด อ่า หลังจากตรงนี้นะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ปุ๊บเรามาดูดูนะครับปุ๊บขึ้นไปลงมานะครับลงมาปุ๊บเกิด overlay ชัดเจนนะครับจบไปเรียบร้อยเห็นไหมเจ็ดสิบเอ็ดได้เรียบร้อยนะครับอ่า ตอนนี้เราก็รอให้มันขึ้นไปแล้วก็กด buy ต่อเท่านี้เองครับ นะ ไปดูคู่อื่นต่อนะครับนะ เอ็น แซด ดี ซี เอช เอฟ นะ เรามาเจอปุ๊บเนี่ยโอเคตัวนี้ยังไม่สำเร็จเลยแต่ดูทรงกราฟก่อนนะทรงกราฟแต่ตัวที่สำเร็จจริงๆคือตัวไหนฮะนะ buy เห็นไหมฮะนะ buy ที่ขึ้นไปสำเร็จนั่นก็คือ สิบหกสองหกนะครับ สิบหกสองหกคุณสามารถตำแหน่งนี้เลยครับนะตัวสุดท้ายนะนี่ครับนะ ปุ๊บสิบหกห้าสองนะครับ ปรากฏได้แปดสิบห้านะครับ อ่ะนะครับนะ จาก buy จุดนี้นะครับเรามาดูอ่านี่ยังเห็นไหมถ้าเราปล่อยแปดสิบห้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะ ปุ๊บแต่เดี๋ยวถ้ามัน sell ลงมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิด overlay ก็เข้าทางกำไรอย่างเงี้ยก็รีบปล่อยบอทเลยนะครับนะ นะครับ ไปดูคู่อื่นต่อนะครับคู่ดูคู่อื่นต่อ เอส พี สามสิบห้านะฮะ เอส พี สามสิบห้า ดูอรุณก่อนนะครับนะดูอรุณก่อนอย่างเดียวตัวที่สำเร็จจริงๆนะครับนะก็คือโซน buy นี้แบบนี้ไม่เอานะครับนะ buy ฝั่งนี้เลย ตำแหน่งนี้ก็คือสิบหกสองเก้านะครับสิบหกสี่ศูนย์นะครับนะ ปรากฏได้ค่าที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะในค่าที่ยี่สิบเอ็ด จากตำแหน่งนี้นะครับอ่าปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับดูดูดูปุ๊บขึ้น buy ครับยี่สิบเอ็ดนะครับชัดเจนไหมครับอ่าเราปล่อยบอทไปที่ยี่สิบเอ็ดนะครับชัดเจนนะฮะ นะฮะได้หนึ่งแล้วก็ปิดจบนะฮะทุกค่าที่คำนวณมาเป๊ะทุกคู่นะครับนะ อ่าไปดูนะครับดูต่อดูต่อ อ่า เอช เค คำสามสิบสามนะครับนะ อ่าตอนนี้เห็นความชัดเจนนะครับนะ sell ก่อนนะครับนะ buy ขึ้นไปแล้วนะเอา sell ตรงนี้ก่อนคือสิบหกสี่เจ็ดนะครับนะ สิบหกห้าหกนะครับนะ ได้สามสิบห้านะครับ จากตรงนี้นะครับ สามสิบห้าอ่าปล่อยบอทได้นะครับ แบบนี้ปล่อยบอทได้เลย จะไปตรงไหนก็ปล่อยมันไปเห็นไหมครับนะ ดูต่อนะครับ ดูต่อ อ่า ขึ้นสู่เมื่อกี้ได้นะ C H F อ่า E U R C A D นะครับ E U R C A D อันนี้ยังไม่สำเร็จ เอาคู่สำเร็จก็คือ sell นะฮะ sell จุดนี้ก็คือ สิบหกหนึ่งสี่ นะฮะนะ จนถึง สิบหกสี่หนึ่ง นะครับ ก็ได้ค่า เก้าสิบสอง นะครับ ก็ปล่อยบอทได้นะครับ